สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมพิธีบรรพชาตามโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดสุพรรณบุรี ณ วัดสวนหงส์ ตำบลบางปลาม้า อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวสุกัลยาแก้ว สมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด เป็นประธานการประชุมข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนเมษายน เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน รับทราบปัญหาอุปสรรค ตลอดจนแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมพิธีวางพวงดอกไม้และบำเพ็ญกุศลเพื่อรำลึกถึงเกียรติคุณ พนาท่านบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ณ อุทยานสัจจะและกตัญญูศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีนางสาวกาญจนาศิลปอาชาประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน เวลา สิบนาฬิกานางสาวสุกัลยาแก้ว สมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมประชุมคณะกรรมการสรรหาผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตน และผู้แทนหน่วยงานภายนอกเป็นอนุกรรมการในคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดสุพรรณบุรีครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสุพรรณบุรี ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีว่าที่นายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐปลัดจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางรุ้งทองสมบัติเจริญนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษพร้อมเจ้าหน้าที่ ออกหน่วยบริการตามโครงการปฏิบัติราชการเพื่อให้บริการประชาชนจังหวัดเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบางเลน อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายประทีปการมิตรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานเวลา สิบนาฬิกานายสิริพงษ์ทับสินนักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการค่ายเยาวชนค้นหาตัวตนต้นกล้าดี ณ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายชาติชายพยุหนาวีชัยที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธาน วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพ พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที นางรุ้งทองสมบัติเจริญนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมงานรัฐพิธีวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพิธีถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวพันวิไล สราคำเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ โรงเรียนวัดนางพิมพ์ ตำบลวังลึก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายดอนสมิตเกษตรินรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนางรุ้งทองสมบัติเจริญนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรมเข้าวัด ทำวัดพฤหัสบดี ณ วัดบางขวาง ตำบลย่านยาว อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางอภิญญาเอี่ยมอัมพารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางรุ้งทองสมบัติเจริญนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรีครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนเมษายน ณ ห้องประชุมพวงเงินมหาวิทยาลัยสวนดุสิต วิทยาเขตสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนางรุ้งทองสมบัติเจริญนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสุพรรณบุรี และประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตลอดจนดูแลรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยให้มีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมขุนแผนศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายดอนสมิตเกษตรินรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวของพวกเราด้วยนะคะ กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน